และตอนนี้ผมก็เดินทางเข้ามาพักที่พักไม้ไผ่ซึ่งคลุมไปด้วยผ้ายางนะครับผมนะ ที่พักอยู่ในป่าลึกท่ามกลางธรรมชาติและเสียงน้ำน้ำตกที่อยู่ บริเวณด้านหน้านะครับผมนะ อากาศดีมากๆเนาะธรรมชาติ โอบล้อมไปด้วยภูเขาทุกคนดูดิ ต้นไม้ใหญ่สวยมากนะ วันนี้เข้ามาพักที่พักของน้องชายที่รู้จักกันนะครับผม ซึ่ง จะเป็นเวลาหนึ่งคืนเข้ามานอนที่นี่นะ โอ้น้ำตกสวยมากทุกคนดู อยู่ท่ามกลางธรรมชาติและน้ำตกที่สวยงามนะครับผมนี่ นะ วันนี้จะมาพักที่นี่กัน นอนที่นี่อาศัยที่นี่หนึ่งคืน นะครับผม โอ้